สวัสดีทุกท่านนะครับเป็นหยุดนะครับทางร้านหนึ่งเจริญซาวด์ว่ามีสินค้านะครับ มาเซลราคานะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของตู้ 10 นิ้ว ตู้เปล่านะครับ ใบละ 1,000นะครับ เป็นแบรนด์ช่างอ้นนะครับ 10 นิ้ว มีตะแกรงปั๊มแบบนี้เลยนะครับ ฟิลเตอร์ เพจแขวนด้านหลังแบบนี้นะครับ ใบละ 1,000 ตัวนี้เป็นตู้เสียงกลาง 12 นิ้วนะครับ มีเพจแขวนเหมือนกัน ไม้อัดแท้ ทั้งหมดจะเป็นไม้อัดแท้หมดนะครับ ตัวนี้ 12 นิ้วนะครับ แหลมจะใส่เป็นปากแต่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดอก 12 นิ้วเป็นปากโหลด ตัวนี้มี network แถมนะครับ P Sound นะครับ แถม network ไปเลยนะครับ ตัวนี้ 1,100 บาทนะครับ ใบละ 1,100 บาท ตัวนี้เป็นตู้เบส 18 นิ้ว BV นะครับ ในส่วนของแบรนด์อาร์มไลท์นะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับ ใบละ 1,800นะครับ คลิปนี้นะครับ ใบละ 1,800นะครับ ใครเร็วใครได้นะครับ คลิปนี้ ก็ตัวนี้เป็นในส่วนของเสียงกลาง 12 นิ้วเหมือนกัน ดอกกิฟสวยๆนะครับ พร้อมดังเสียงดีๆนะครับ ใบละ 1,200นะครับ พร้อมดังไปเลย แล้วก็ในส่วนของเนี่ยครับจะเป็นตู้นี้ ไปเร็วนิดนึงนะครับ พอดีมีธุระวันนี้ก็จะตัวนี้ก็จะเป็นตู้ 12 นิ้วนะครับ เป็นไม้ particle นะครับ คู่ละ 700 พอนะครับผม คู่ละ 700 สภาพสวย แล้วก็ในส่วนของเสียงกลาง3x2 ประมาณนี้นะครับ คู่ละ 1,500นะครับผม คู่ละ 1,500ดอกโค้งหล่อก็มีนะครับ เป็น PA ตัวนี้เปลี่ยนเป็น 10 เปลี่ยนกระดาษนะครับ ตัวนี้ดอกละ 1,400 บาทนะครับผม ดอกละ 1,400 บาท โค้งหล่อ 15 นิ้วก็มีนะครับ ตัวนี้ดอกละ 400 ตัวนี้อบอ้อมนะครับ ที่ 300 วัตต์นะครับ ดอกละ 300 ประมาณนี้นะครับ ซ่อมหมวก ฮอนก็มีนะครับ ฮอนตัวละ 500 บาทนะครับ ตัว 19 นิ้ว ตัวนี้300นะครับ ตัว 300 ตัวนี้เป็นสาย2x4นะครับ 2,200ดอกอบอ้อม 12 นิ้วนะครับ ดอกละ 350 นะครับ ใหม่กิ๊ก12 นิ้ว BM นะครับ ดอกละ 1,450 สวยๆเลยนะครับNP 12 นิ้วโค้งรอ ดอกละ 750 นะครับตัวนี้เป็นดอก AS 10 นิ้วนะครับ ดอกละ 800 นะครับ ตัวนี้ NPE นะครับ แหลม 650 ตัวละนะครับ แหลมนาโนวานะครับ ก็มีรุ่นธรรมดาก็มีนะครับ ตัวละ300ก็พอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นดอก Challenger นะครับ Challenger มีซ่อมมา2ดอกนะครับ ดอกละ 1,500 นะครับ ซ่อมมานะครับ เดิมๆก็ 1,700 ได้ ตัวนี้เป็นคาเนะอินทนนท์นะครับ บอกไว้ก่อนว่าเวลา test นะครับ มันจะมีเสียงเบียด แต่ว่าไปใส่ตู้ไม่มีนะครับ นิ่งปกติเลยนะครับ ตัวนี้ 1,500 นะครับ ตัวนี้ 1,350 ตัวนี้ 15 นิ้วโปรพัทนะครับ ดอกคู่ละ 1,500 รวมส่ง ประมาณนี้คลิปสั้นๆ สวัสดีครับ